หาสวัสดีครับวันนี้ ผมยีนะฮะก็จะมาเล่น อัมก็เล่น Army Man ทรี D นะฮะ ตอนนี้ก็เป็น part ที่สองกับภารกิจที่สามนะฮะ ที่สามแสนจะสาหัสยากเห็นกว่าภารกิจที่แล้วเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ฮะตรงนี้ตรงนี้จะมีทางแยกสองทางตรงนี้จะมีระเบิดกับเอาไว้ฮะ ฮะมีคนขี้ไว้ตรง ฮะทางนี้จะมีคนขี้เอาไว้นะฮะ ถ้าเดินไม่ระวังมันอาจจะตุ้มตามก็ได้ฮะ เพื่อเป็นการปลอดภัยเราต้องไปทางนี้นะฮะ แล้วก็จะมีไก่ปืนกลสองตัวฮะดักยิงเรานะฮะ นี่รถจิ๊บที่ใช้ในการทำภารกิจนี้ ฮะ เราจะเอารถจิ๊บออกได้ต้องไปทางนี้เท่านั้นนะฮะทางเนี้ยทางที่มีระเบิดอยู่เนี่ยเรา และเราต้องกู้นะฮะ เราต้องเราต้องเคลียร์ทางตรงนู้นก่อนนะฮะ ฮะไม่รู้ไอ้เจ้านี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีประโยชน์อะไรแต่ก็ช่างมันเถอะ อุ้ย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  อุ้ยปลาไม่ถึง อ่ะใช้หมดเลยดีกว่าวะ อืมเอาไปกิน ลูกสุดท้าย อืมเก็บสองเลย ฮะขึ้นไปตรงนี้ฮะขึ้นไปบนเขานี้ก็จะมี ที่เก็บกู้ระเบิดเลือดแล้วก็ระเบิดนะฮะนี่ เฮ้ยใครอะ เออยิงไม่โดนนะฮะโดนหน้าผาซะก่อน โอ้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  โอ้ไม่ดีละ เฮ้ยระเบิดอยู่ไหน เอาเฮ้ยปลาไกลเกิน เออกว่าจะตาย เฮ้ยยิงโดนเบ้า เออโดนด้วยแฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ขานั้นต้อง regen ต้องกลับไป regen เลือดอย่างไวเลยนะฮะ อ่ะเก็บระเบิดต่อ และ เฮ้ยต้องรีเจนเลือดต่อ มีตรงไหนวะ เฮ้ยตรงนี้ดิ โอเคปืนหายไม่เป็นไร อย่างนั้นก็ดีกว่าเมื่อกี้แล้วกันเนาะ ฮะตรงนี้ก็จะมีระเบิดนะฮะก็จะมีทหารสีน้ำตาล ขี้เอาไว้นะฮะ ฮะ เมื่อกี้มันจะมีเสียงคนพูดว่าให้ให้เราใช้ไอ้นี่ฮะ ให้เราหยิบใช้เจ้านี่มากู้ระเบิดนะฮะ แต่เวกแต่แวก เจอแล้วฮะเจอแล้วฮะขี้หมาเพียบเลยฮะตรงนี้ มันจะให้ผมทำอย่างนี้จริงๆนะฮะ ได้เงินเดือนหมื่นกีบ หมื่นห้าพันกีบอย่างต่ำ ไม่ใช่ละ บิวอีก อ่าในนี้จะไม่มีนะเนี่ย วิวอีกวิวอีก เฮ้ยมันน่าจะมีอีกดิ ฮะ ไหนลองเอารถจี๊ปผ่าซิดูซิว่ามันจะมีอีกไหม อุ้ยติดติดป้าย เย่ไม่ระเบิดนะฮะก็แสดงว่ามันไม่มีนะฮะ เฮ้ย โอ้โหชิบหายรถจี๊ปเหลือแค่นี้เอง ฮะระเบิดนี้มีให้เก็บเยอะนะฮะ เราต้องใช้คุ้มนะฮะ อุ้ยโอ้โห คราวก่อนมึงก็ยิงกูตายนะตรงนี้ โอ้โหเมื่อกี้แม่งซุ่มโคตรเนียนเลย แล้วก็กล่องพยาบาลเล็กนะฮะ กล่องพยาบาลจะมีอยู่สองประเภทก็คือ กล่องแบบแพ็คนี่อันนี้ฟื้นฟูเลือดเต็มเลยฮะอันนี้ แล้วก็ไอ้กล่องที่เก็บไปเมื่อกี้ ก็คือจะฟื้นฟูได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ เนื่องจากภูมิประเทศแถวนี้เนียนเนียนนะฮะ โคตรเนียนครับเพราะมันทางมันขรุขระตลอดเวลานะฮะแล้วก็ ศัตรูซุ่มมาปุ๊บโอ้โหแม่งเนียนใหญ่เลย อ่า ยิงถังน้ำมันนะฮะ ตัวประกันของพวกเราอยู่ในนี้ครับเป็นเป็นเพื่อนทหารเราเองนะฮะ เอ๊ะทำไมยิงไม่โดน ตามฉันมา อ่าแล้วเพื่อนเราก็ขึ้นไปแล้วนะฮะ อ่าเราต้องไปอย่าง safe safe นะครับ ถ้ารถถ้ารถคันนี้ระเบิดนะแสดงว่า mission fail นะ ถ้ารถคันนี้ระเบิดนะแสดงว่าแสดงว่า mission fail นะฮะ เราต้องไปอย่าง safe safe นะฮะ อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก อุ้ยมีระเบิดก็ไม่บอก อ่าเราเราได้ขี้มาวางเล่นแล้วอุ้ย เอือเราไป โอ้ใกล้มืดแล้ว เราต้องทำภารกิจอย่างไวเลย ไม่ได้กินข้าวอีกจะเลินละ ฮะนี่ไงฮะจุดอพยพของเรานะฮะ เราต้องเคลียร์เราเราต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะฮะแล้ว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 เราถึงค่อยเรียกฮอมารับนะฮะ อ่า ไม่ได้กินกูหรอก อืม โอ้นี่มันอะไรเนี่ยโอ้นี่มันคุกนี่หว่า โอ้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  เฮ้ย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 ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว โอ้ระยะถึงไหนเนี่ย เออยิงสวนเลย เลือดน้อยไม่เป็นไรฮะเราต้องวิ่งไปเก็บเลือดนะฮะ เฮลเย่ ไปกันต่อเลย เราต้องดูลาดเราก่อนนะครับว่า อุ้ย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  อือหือตัวนี้แม่งเกรียนจัด ยิงมาเป็นชุดเลย ฮะไม่มีปัญหาแล้วนะตรงนี้ เออข้างบนนั้นก็อย่าไปสนใจนะฮะมันคืออะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าน่าจะเป็นค่ายค่ายทหารนะไอ้ค่ายทหารน้ำตาลนะฮะ เราเป็นทหารเขียวแล้ว ทั้งคู่นี้เป็นอริกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อฝ่ายเรานี่หว่าโอ้ยตกใจหมดเลย หลบหน่อยเอ้ย เย่ แล้วก็ผ่านไปอีกภารกิจหนึ่งนะฮะ ต่อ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 เนาะต่อ โหลด ฮะอันนี้คือภารกิจที่สี่นะเราต้องบึ้มเราต้องบึ้มสถานีวิทยุของมันนะฮะ หรือง่ายๆก็คือเสาไฟฟ้าของมันเอ้ยเสาวิทยุของมันนั่นแหละ ฮะเราต้องไปบึ้มฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นแคมป์ของเรานะฮะ ตั้งใกล้ๆศัตรูที่สุดแล้ว อุ้ยโอ้โห ไปตรงนี้จะไปไปตรงนี้จะไปได้ ไปจะไปได้ไวกว่านะฮะ แต่ปัญหาคือทางนี้มันอาจจะปลอดภัยน้อยหน่อย ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีบาซูก้าหรือเปล่า เพราะว่า ข้างหลังผมจะเป็น เฮ้ย เออบุมสักที อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะเอาไปเก็บ ท่านนำมันท่านนำเอาไปเก็บ เย่ โชคดีฮะที่ไม่ตายด้วยรถถัง แต่อย่างน้อยรถถังเราก็ปลอดภัยมาได้ จึงหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็จะข้ามแล้ว เอ้ยตรงนี้อย่าไปสนใจมันเลย รีบไปดีกว่า เกมนี้ไม่รู้เป็นไรชอบหมอกหนา ฮะเราต้องเคลียร์ทางซะก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ตรงนู้นก็จะมีรถถังอีกคันหนึ่ง ตรงนู้นก็จะมีรถถังอีกคันหนึ่งนะฮะถ้าคุณมองเห็นคุณจะรู้นะฮะ อุ้ยโอ้โหระเบิดสังหารได้ ไอซียู อะไร อะไร เอ้ยโอ้โหย ต้องโดน ต้องโดนแต่ระยะนี้เหมาะสุดแล้วมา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  อาจจะเฮ้ยเอ้ย เรียบร้อย ตอนนี้ก็ไม่มีรถถังคันไหนทำอะไรผมได้ละ แต่เลือดน้อยชิบหายเลย เอ้า ไปไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ย มันต้องไปได้นะ เออ ช่างมัน ฮะ มัน มันให้ความสนใจกับรถถังมากกว่าผมอะฉะนั้นเราต้องเก็บมัน เก็บแม่ง เก็บแม่ง เรียบร้อย มันโดนเก็บแล้ว ถ้าเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นฐานทัพของมันนะฮะ โอ้โห โอ้โห มาบานเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด ควายปาไม่โดน เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยแหละ นี่แหละหอวิทยุล่ะ ฮะ นี่คือหอวิทยุนะฮะ เสาวิทยุนะฮะ ที่เราต้องบึ้มนะฮะ ถอยก่อน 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 ตรงนี้ต้องระวังคุก แล้วก็ฐานทัพของมันให้ดีนะ คุกอยู่ใกล้ๆแล้วนี่เอง หึ หึ ไอ้นี่จะทำอะไรกู ไม่มีทาง เฮ้ย ลันล่า เฮ้ย ใคร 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 โอ้โห มาสองเด้งเลย เอ้ยเชื่อ เจอหลบ เฮ้ย ไม่ถึง ไอ้นี่ล่ะถึงยัง เอ้า ยังไม่ถึงอีก ไอ้ด่านเมื่อกี้กระดานนี้แม่ง แม่งใช้ระเบิดเปลืองสุดแล้วในเกม ผมว่า เอาไป เรียบร้อย ฮ่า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  เจ้าจะไม่มี เจ้าจะไม่มีเสาให้ใช้งานอีกแล้ว เอาละฮะ อันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ